SLXD3 SLXD5 อัปเดตเฟิร์มแวร์กันยังไง ไปดูวิธีกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่กับช่องมหาจักร Channel นะครับ อยู่ผมนะครับต๊อบณัฐพงศ์ครับ วันนี้เรามาอยู่กับวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์เจ้าตัว Shure SLXD 3 และก็ 5 นั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือโปรแกรม Shure Update Utility นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับจะมีคลิปการอัปเดต Utility ของเจ้าตัว SLXD 4 นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะอัปเดตเจ้าตัว SLXD 5 กันก่อนนะครับ ตัว 5 ก็คือจะเป็นตัวเครื่องรับนะครับ แต่เราก็จะสังเกตว่ามันจะไม่เหมือนกับเจ้าตัว SLXD 4 เพราะว่า SLXD 4 จะมีรู Ethernet นั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีรู Ethernet นะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือสาย USB ที่เป็น Type C แบบนี้นั่นเองครับ เราก็มาเปิดโปรแกรมแล้วก็ทำการต่อสาย USB นะครับเข้ากับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราครับ แล้วคราวนี้เราก็ทำการเปิดตัว SLXD 5 ขึ้นมานะครับ แล้วก็ต่อเจ้าตัว USB-C เข้ากับเจ้าตัว SLXD 5 ครับ แล้วคราวนี้เราก็จะมาสังเกตที่หน้าโปรแกรม Shure Update Utility ครับ มันก็จะขึ้นให้เลยอย่างอัตโนมัติก็คือ USB แล้วก็ช่อง Device Name ก็จะเป็น SLXD 5 แล้วก็จะมีเฟิร์มแวร์ของเจ้าตัว SLXD 5 และก็ SLXD 3 นั่นเองนะครับ เราก็จะสังเกตว่าเฟิร์มแวร์เก่าก็คือจะเป็น 1.2.10.0 นั่นเองนะครับ เรามาติ๊กตรงนี้ครับ ตรงเฟิร์มแวร์ SLXD 5 และก็เฟิร์มแวร์ SLXD 3 ครับ แล้วคราวนี้ก็ทำการ send update ไปเลยนั่นเองครับ เขาก็จะทำการ send เฟิร์มแวร์ไปให้ SLXD 5 ครับ หลังจากเรา send เฟิร์มแวร์มาให้เจ้าตัว SLXD 5 เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เฟิร์มแวร์ของเจ้าตัว SLXD 3 มาด้วยนั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ send เฟิร์มแวร์จากเจ้าตัว SLXD 5 ไปที่เจ้าตัว SLXD 3 กันครับ ก็เข้าไปที่หน้าเมนูนะครับ กดไปที่ Enter แล้วก็เลื่อนมา ไปเจอคำว่า TX Setting Item หน้าตรงนี้เลย กดเข้าไป Enter ครับ คราวนี้เราก็ไปเลือกตรงที่คำว่า TX Firmware Update ครับ เลือกไปเลย เขาก็จะถามนะครับว่าให้เราเตรียมอุปกรณ์เฟิร์มแวร์นะครับ เราก็ทำตัว SLXD 3 มาวางไว้อย่างนี้นะครับ ให้มันตรงกับ IR ตรงนี้นั่นเองนะครับ กด Enter อีกทีหนึ่งครับ เขาก็จะอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้กับเจ้าตัว SLXD 3 แล้วนั่นเองครับ นี่ก็อัปเดตเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับกับเจ้าตัว SLXD3 นั่นเองนะครับคราวนี้อย่าลืมนะครับถ้าสำหรับใครที่ใช้เจ้าตัว Shure SLXD4 นะครับแต่ว่าอยากจะใช้ร่วมงานกันกับเจ้าตัว SLXD3 นะครับก็ต้องไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ของเจ้าตัว SLXD4 ให้เป็นปัจจุบันกันก่อนนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับง่ายๆเลยกับวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านเจ้าตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Shure Update Utility ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่จะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อช่องทางของทาง Facebook มหาจักรโปรและอีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง Facebook ของ Shure Thailand นั่นเองนะครับวันนี้ผมต๊อกนะครับต้องจากลาไปแล้วขอกล่าวว่าสวัสดีครับ